สวัสดีค่ะ
ถ้าชั้นเดียวมันใส่ได้แต่
อยู่กับ
ตรงนี้
เจ๊จ๋า
ซ่อนมันอีกใบหนึ่ง อันนี้
นี่เรามา
ก็ตรงนี้ไง
ทำเบาะ
มีอีกใบหนึ่งมานี่
ใช่ใช่ สองใบ
มันเป็นสองใบ
เอาจะเอาไปอะไรเยอะจัง
เอาไปซ่อนเด็ก ไม้ไปใส่ของใส่อะไรไง ใส่เปลใส่อะไรข้างบน ใช่ ถ้าข้างล่างเวลานี้พอเราใส่ตุงไปปุ๊บเวลาเราเลื่อนเบาะไปหลัง มันจะโดนไอ้นี่ไง ทำอยู่ตรงช่วงนี้ประมาณเนี้ย
ที่แบบนี้เองก็ไปจอดเองก็ทำงานอะ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็ขึ้นมานี่แค่นี้
พรุ่งนี้ผม
อันนี้ก็มาอีก
ประมาณนี้เลยช่าง
ครับ
เนี่ย เพราะว่ายังไงมัน
ไม่รู้
พอเราดึงไปปุ๊บ ช่วงนี้มันก็อยู่เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย เอาประมาณนี้เลย
มันมีคลิป
เราไม่ต้องห่าง
ไม่ได้
ใช่ นี่ประมาณนี้
เอาประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้เลย
ต่อจากนี้เลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าถ้าเราใส่สูงเกินไป มันจะ
คืออันนี้
ใช่ มันดูห่างเกินไป เอาประมาณนี้เลย
นิ้วครึ่งก็พอแล้ว
ใช่ เนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็มาถึงนี่
ดูแล้วนะ
อันนี้ก็เท่ากันอ่ะ ถ้าเท่ากันเนี่ยคืบหนึ่ง อันนี้ก็คืบหนึ่ง อยู่ประมาณนี้พอดี
อันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ก็นี่ไง นี่ไง ใช่ เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ก็มานี่
ใช่ ตรงนี้
ส่งด้วยก่อน 500
แล้วก็ลงเด็กหนึ่งใบ ใบ
เอาตัดเบาะอีกเหรอ
ฮะ ไม่ได้ตัด แกปะ
ปะให้ครับผม มันขาดครับ
ปิให้ เออ ปะให้
ปะให้ครับ
นี่ครับ นี่ก็
เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะ
อ่ะสามชั้นเลยเหรอ
ใช่ สองชั้น
อันนี้ก็เปลี่ยนขึ้นมาเป็นตรงนี้
นี่ เปลี่ยนอะไรตรงไหน
เหมือนเดิม
ไหน ไอ้ข้างล่างก็เหมือนเดิม
ก็ข้างล่างเหมือนเดิม
ครับ ข้างบนก็อยู่ตรงนี้
ข้างบนอยู่ตรงนี้
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็นี่ครับ ลายนี้ครับ ผมพอดีจะใส่ถุงปุ๋ยครับ เย็บไม่ทัน โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ใส่ เหน็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง พอดีตัวนี้ตัวปักยังไม่เสร็จ ช่างต้นก็เลยเอาตัวนี้ก่อน ตอนแรก
สำรอง
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี ผมว่าจะเอาถุงปุ๋ยให้ไปใต้ก่อนนะครับ ก็เลยช่างต้นมีสำรองครับ ทีนี้ก็จะ โอ้ บอกไม่ทัน นี่ก็จะเป็นกาวนะครับ ใช้แบบพ่นนะครับ แต่ก่อนนี่ใช้แบบทาใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนทานะครับ นี่ใช้พ่นเอาเลย เหมือนกาเราพ่นสีอ่ะ ทำไมต้องยิงกาว
เพื่อให้มันกระชับครับ
กระชับคือ
กระชับคือเวลาเย็บครับมันจะได้ไม่ลอยครับ
ไม่ลอย
ไม่ลอย ใช่ครับ
อ๋อ มันจะลอยออกจากเบาะเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ขนาดนั้น
อ๋อ
ไม่ได้ลอยขนาดนั้นครับ
โอ้ จมอะ ปล่อยมุกตลอดเลยครับกับช่างต้นวันนี้
จะลอยอย่างเดียวเลย เพื่อความไกลอย่างเดียว
เดี๋ยวอนาคตจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ข้างบนครับ เจอกันแน่นอนครับ
อ๋อนั้นข้างบนเหรอ
ข้างบนรถเก๋ง
นี่อย่างนี้
นี่ฮอนด้าแจ๊สครับ
แจ๊สป่ะ
ฮอน
แจ๊ส
แจ๊สแจ๊สแจ๊ส
ด้าแก๊สฮอนด้าแก๊ส
แจ๊สแจ๊ส
อ๋อแจ๊ส
แจ๊ส
แจ๊ส
นี่มันได้แจ๊ส
ฮอนด้าแจ๊ส นี่ดำแดง ก็อยู่ที่เราจะเลือกครับ นี่ก็ทำใหม่ เดี๋ยวรอติดตามชมประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
สีดำเหมือนกันใช่ไหม
สีดำเหมือนกันเปลี่ยนใหม่
เหมือนกันหมดเลยครับ
เปลี่ยนสีใหม่เพราะว่าโทนเบาะมันมาตัวนี้แล้ว
บอกก้อน บอกก้อนใส่ซิป
ใช่เบาะก้อนใส่ซิปกระดานก็ ต่อไว้ที่นอน
อะไรเก็บไว้ที่นอน
ก็ทำที่พี่บอกเคยบอกอะ
เอา แล้วอันนี้ไม่ได้ใช้หรอ
ไม่ได้ใช้แล้ว
เอาใช้แบบไหน
บอกว่าไม่มีกระดาน คือใช้ซิปเอาอะ
เป็นบอกก้อนสองหน้า
เบาะก้อนสองหน้าเลยอะแบบไม่มีกระดานแบบเนี้ยมันจะเป็นผ้า พลิกได้น่ะ
แบบที่นอนนะ มันจะเหมือนที่นอนนั่นแหละ
แต่ก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะที่นอนมันใหญ่
เมื่อเช้า
ใช่
เช้าเองบอกพี่เครื่องพี่ว่างไหมวันที่31ไม่ว่าง
ว่า ไม่ว่าง
งานแล้ว
จะทำทำไมถึงไม่มา
อู้เปียกดิ
ไอ้ยังไง
อยู่ตรงนี้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ โอ้
ตามปูไอ้เด้
อ๋อ
นี่ช่างกล้าจะ หุ้มแล้วครับ
ถ่ายทอดสดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ถ่ายคลิป
อ๋อ
แป๊บเดียวเอง2 ชั่วโมง
ครับผม แป๊บเดียว2 ชั่วโมง
เขาแป๊บเดียว
ได้เฉพาะตัวนั่ง
ได้เฉพาะตัวเดียวนะ
<laughs> ไม่แต่ถ้ามีโลโก้ก็เสร็จครับเนี่ยเสร็จเดี๋ยวนี้แหละครับ
เดี๋ยว แต่โลโก้ไม่มีเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันว่าโลโก้เราจะเป็นแบบไหนเป็น
อ่าใช่แล้วครับ
ปุ๋ยตากระต่ายม้าบินอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วต้องรอลุ้นนะครับ รอติดตามชมนะครับ
อุ้ยกระต่ายตากระต่ายเลยเหรอ่ะ
ปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยตา ม้าบินอะไรประมาณนี้
จัดไป
โฆษณาให้เขาพ่อหมดแล้ว
จะนายเขาด้วย
โลโก้ของเจ้าของไม่ใส่ โอ้ ใช้ยิงเอาเลยครับ นี่เป็นเบาะนั่งครับ เบาะซ้ายเราไม่ต้องหุ้ม เพราะว่าเบาะซ้ายเราไม่มี มีแต่ถอดออก ใช้เป็นเบาะนอนแทนครับ เราต้องรอให้มันแห้งก่อนใช่ไหม
ครับรอแห้งครับ รอให้แห้งแล้วสูดกลิ่นออกไปให้มันหมดเลยครับ
ก็นี้ทำเบาะแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่เบาะหลังกับข้างบนแค่นั้นเองก็จบแล้ว
เบาะหลังก็เดี๋ยวผมเย็บไปรออยู่แล้วครับเย็บไปรอเดี๋ยวโลโก้เสร็จนะฮะ ถ้าโลโก้เสร็จเร็วก็ เสร็จเร็วครับ
รอติดตามชมใช่ไหมว่าโลโก้จะเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
คุณมีรูปสวยๆรูปรถคุณสวยๆสามารถเย็บได้
เย็บได้ครับ
เย็บได้ครับเดี๋ยวรอติดตามชมของผมแล้วกัน
เอา
จะเหมือนกันฮะ
หุ้มเบาะสีแดงดีกว่า จะเอาไปอัพมาหุ้มเบาะสีแดง
หุ้มเบาะสีแดง เอาไอ้ตัวหุ้ม เกียร์ด้วยไหมนะ ครับบอก หุ้มเกียร์ไม่ต้องเนาะสีดำนั่นแหละ หุ้มไปเดี๋ยว มันเปื้อนข้างใน ไม่ดีหรอก เช็ดแต่ข้างนอกข้างในไม่ได้เช็ด สนิมก็จะกิน ใช่ไหม
ใช่ครับ
คอนโซลก็ หุ้มด้วยวะเนาะ ถ้าหุ้มก็ต้องรื้อออกมาหมดอย่างเงี้ย เนี่ย
รถของเสี่ยนนท์เขา
เสียนนท์
ครับ
ไหน
<laughs> ลูกพี่วุฒิ
เอ้า
น้องนนท์ครับ
อ๋อรถคันใหม่เขาใช่ไหม
ครับนี่แหละครับเจ้าคุณเงินนะ นี่ครับ
อ๋อ
กองอยู่นี่ครับ <laughs> ยังไม่ได้ลงมือ เดี๋ยวจะลงมือเดี๋ยว
แล้วรถอยู่ไหนตอนนี้อูซีอัน
รถอยู่อูเซียนครับ
ทำสี
กำลังเข้าทำต่อดำอยู่ครับทำสีอยู่
เชื่อมเสร็จแล้วดิกระบะ
น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับเห็น
เสร็จแล้ววันนั้นนะ
เห็น
ไปก่อน
<laughs>
โอ้โห สวยเลย อันเก่ามันจะมี เฉียงไปนี่ครับ อันเก่า เข้าทรงเลย VIP ดำครับตอนแรกว่าจะเอาสีครีม ครีมหมด ยังไม่ได้ไปซื้อครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว ดำไปก่อนดีกว่าดำแดงก็ถือว่าสวยครับเหมือนรถกระบะ รถกระบะหุ้มมา 4,500 แพงไหมช่าง
ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
45,000
ทำไว้ รถกระบะด้วยวะ นี่ ทำโลโก้ ก็แค่แก้โลโก้สวมเบาะแค่นั้นเอง แต่ช่างก็ไม่มีเบาะ 1.9 อีกเหมือนเดิม ก็ต้องถอดออกอีกคือเก่า
ถอดเบาะมาทำอยู่แล้วครับเนี่ย
ยังไม่ทำดีกว่า เก็บไว้ก่อน มันเป็นภาพยนตร์ ก็ถือว่า ก็ดีนะครับ ทุกวันนี้เขาฮิตอย่างนี้นะ เยอะเลย แต่แบบหุ้มไม่ดีนะ ใช่ไหม มันจะสูงกว่าเดิม เอ้ย สวม
ไม่ค่อยดีครับ มันไม่กระชับ ไม่เข้ารูป
มันชอบเป๋ไปเป๋มานะ
นั่งแล้วมันเลื่อนไง
ใช่ มันเลื่อน มันไม่เหมือนอย่างงี้ไง
ถ้าแบบนี้มันเข้ารูปดีกว่า
ใช่ ดูอะ สวยเลย ได้เบาะใหม่ นิ่มกว่าเดิมเลย ปอกที่นี่ เหมือนเดิม สวยกว่าเดิมครับ แน่ មកពីវពីវទីเบาะเพลงที่เลย ไว้ต้นมือ จะไล่ถ่ายคลิปโนแต่ไปโจลโทรศัพท์ นี่ ช่างต้นเป็นคนที่ไหน
เป็นคน
ทุกที่
ถูกต้องครับ ทุกที่ครับ พิษณุโลก ขอนแก่น ร้อยเอ็ดครับ
<laughs> อ่ะ ตรงๆ ตรงๆ
ตรงๆ ก็
พิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลกครับ ใช่ครับ
แต่ย้ายถิ่นฐานมา
ครับ
ทำที่นี่ สวยเลยอ่ะ นี่ครับ แป๊บเดียว อู้นี่ เลขที่ออก เอ้า ทำไมเวลา 8 นาฬิกา เบาะนี้ผลิตตอนเวลา 8.00 น. 57 นะเนี่ย อู้ เนี่ยรถผมอะปี 57 เนี่ย เห็นไหม มันจะมีใต้เบาะ นี่ รถปี 57 ไง เงียบเลยทีนี้ แจ๋ว ใครอยากหุ้มเบาะก็ ถ้าส่งคนส่งมาได้ก็ส่งมาได้ใช่ไหม
ทำได้หมดครับ
ก็ทำได้
ครับ แต่ส่วนมากคือร้านเบาะนี้ก็จะมีทุกร้าน ทุกจังหวัดอยู่แล้วครับเนาะ
ใช่
ทุกจังหวัดทุกอำเภออยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ก็ใกล้เคียงก็ได้ครับ <laughs> ทำใกล้เคียงครับ พอๆ เหมือนกันครับ เหมือนกันทำ
เหมือนกัน
สั่งเขาได้ครับ ทำเหมือนกัน
ทุกวันนี้มันพัฒนากันหมดแล้วทั่วถึง
ใช่ ทุกร้านทำสวยหมดนะครับ ดีทุกร้านครับ
ทุกร้าน
ครับ ดีทุกร้าน สวยทุกร้าน
แต่ถ้าอยู่เขตสุรินทร์บุรีรัมย์ก็มาที่นี่ก็ได้นะ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
ยินดีใช้บริการนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน ใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ
ได้ไหมป๋า ไม่ได้